โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กันในช่อง Dark Room นะครับ วันนี้ก็ จะมารีวิวนะครับ เสื้อสายชิวนะครับผมซึ่งการสั่งเสื้อนี้ไม่ชิลเลยนะครับ ทำไมถึงไม่ชิลเหรอครับ เพราะว่า อ่า ทักไปที่เพจนะครับผมแอดมินก็จะตอบช้านะครับก็ก็เข้าใจอยู่นะครับว่าเขาทำงานไม่ค่อยว่างตอบนะครับ ซึ่งถ้าถ้าใครอยากได้นะครับ ผมขอเอ่อพูดไว้ก่อนเลยว่าให้ทักไปที่เฟซพี่โอมนะครับ พี่โอมสายชิวนะครับ ซึ่ง ซึ่งเดี๋ยวผมจะยังไงอะเดี๋ยวผมจะ ขึ้นรูปให้ดูนะครับ ว่าเฟซพี่เขาชื่ออะไรนะครับ ง่ายดีขี้เกียจแปะลิงก์นะครับ โอเคนะครับก็นี้ผมเพิ่งได้มาเมื่อกี้นะ ยังไม่ได้แกะนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมขอตัดนะครับ ตอนที่แกะนะครับ เพราะว่าผมถือมือเดียวนะครับ ไม่ค่อยถนัดนะครับผม โอเคนะครับ โอเคนะผม ตอนนี้ผมก็แกะมาแล้วนะครับผม ซึ่งผมสั่งเสื้อแขนสั้นสีดำ ไซส์ L นะครับ แล้วก็พี่เขาก็แถมสติกเกอร์สายชิวมา สองอันนะครับ สีทองนะ ผมจะไปติดหมวกกันน็อกแล้วก็ติดรถนะครับ ไม่แบ่งให้เพื่อนนะครับผม <laughs> โอเคนะครับ นี่คือสติกเกอร์ โอเค แล้วก็มีในเสื้ออีกหนึ่งตัวนะครับ ได้มาสองอันนะครับ นึกว่าพี่เขาจะแถมมาอันเดียว แต่แถมมาตั้งสองอันกันเนี่ย ก็ขอบคุณพี่เขามากๆนะครับ ว่าผมเป็น เอฟ ซี สายชิวนะครับ นี่คือเสื้อนะครับ ไซส์ L นี่จะเป็นช่องแรกที่รีวิวเสื้อสายชิวแบบ ใกล้ชิดสนิท ติดแบบให้เห็นทุกมุมฉากเลยครับ แล้วผมจะเก็บตรงไหนนี่ แป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ มีรูอยู่ตรงนี้ ผมเอาสติกเกอร์นี้ออกมาอีกอันนึง แล้วก็ผมจะเอาเสื้อออกมานะครับ ชวบนี่คือเสื้อสายชิวเบอร์ L นะครับ เนื้อผ้าก็นุ่มๆใส่สงกรานต์นี้เท่ๆหล่อๆเลย โอเคนะครับ นี่คือ เอ้า สั่งแขน สั่งแขนสั้น ส่งแขนยาวให้เฉยเลยเว้ย งงเลย แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราโอนแขนสั้นไป <laughs> แต่ส่งแขนยาวให้เราเฉยเลย แหลมเว้ย สีจิ๊ดจ๊าดสวยงาม อันนี้เป็นอะไร ตำหนิเหรอ ไม่ใช่ตำหนินะครับ เป็นรอยโค้งมัน โอ้ รถคันนี้พี่เขาขายไปละ อือหือ สั่งแขนสั้นได้แขนยาวเฉยเลยวะ แต่ก็ ผมก็ได้นะ ตอนแรกผมก็อยากได้แขนยาวแหละ แต่ผมเงินไม่ถึงไง ยังไงเมื่อพี่เขาโอนให้แล้วก็ ขอบคุณมากครับ ถือว่าเป็นค่ารีวิวก็แล้วกันนะพี่ ใครสนใจก็ทักไปที่เฟซเขานะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ให้ดูเลยนะครับ นี่ข้างหน้าจะเขียนว่า สายชิวนะครับ บิดหมดปอกถกหมดไป เนื้อผ้านุ่มสบาย ไม่ถึงกับหนามากนะครับ เหมาะกับทุกฤดูนะครับ ใส่บังแดดบัง บังอะไรก็ได้นะ บังแมลงอะไรบินมาโดนแขนนะครับ ก็โอเคนะ สวยมากนะ แล้วก็สติกเกอร์ก็ได้มาตั้งสองอันนะ ถือว่าคุ้มนะครับ สวยเลยแหลมเลย ผมจะ ผมจะมาติดหน้ารถผมนะครับ ซึ่งผมก็มีสติกเกอร์ของผมเองนะครับ สายชิวโซนเหนือนะครับ ก็เป็น เอฟ ซี จากพี่เขานั่นแหละ ก็น่าจะแค่นี้มั้งรีวิวเนาะไม่น่าจะมีอะไรละ สุดยอดเลยครับ ได้เสื้อแขนสั้นได้เสื้อแขนยาว จริงๆผมก็เอะใจอยู่แล้วนะว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ ถ้าไม่เป็นสีเสื้อหรือว่าเบอร์เสื้อก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าผมเคยไปเจอไปเจอคอมเมนต์ไง ว่าเขาชอบส่งผิดไง ซึ่งมันก็เป็นจริงๆเลย ผิดนะได้เสื้อแขนสั้น เอ้ยได้เสื้อแขนยาวสั่งแขนสั้น แต่ก็ยังได้อยากได้แขนสั้นอยู่เดี๋ยว เดี๋ยวรอรอรุ่นใหม่มาเดี๋ยวผมจะไปสั่งอ่ามาอีกสักตัวหนึ่งนะครับพี่โอมเดี๋ยวผมจะจัดมาอีกตัวหนึ่งเป็นแขนสั้นนะหวังว่ารอบนี้คงไม่ส่งผิดนะเดี๋ยวรอลายใหม่มาก่อนนี่ก็คือธงประเทศไทยนะครับผม โอเคสวยเลย สุดๆก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย